การตรวจค้นจุดที่ต้องสงสัยที่เป็นโครงข่ายยาเสพติด
ครับ ผมไม่มีใครใช้ยาเสพ
จะจริงหรือไม่จริงไม่รู้นะ
ครับผม
เงินสัญชาติมาเลเซียจำนวน สี่แสนห้าหมื่น ลิงกิต คิดเป็นเงินไทยเกือบ ห้า ล้านบาท เป็นของกลางที่เจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.และตำรวจภูธรจังหวัดน่าน อายัดไว้เพื่อตรวจสอบเส้นทางการเงินของนายชาญชัยสุปภัสสรหรือชาญชัยแซ่สงชาวเขาเผ่าม้ง หลังเข้าตรวจค้นบ้านเลขที่หนึ่งร้อยหมู่หนึ่งตำบลปากกลางอำเภอปัวของนายชาญชัยซึ่งเป็นปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดแบบปูพรมภายใต้ยุทธการนันทบุรีและจากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่พบว่านายชาญชัยอาจมีส่วนพัวพันกับขบวนการค้ายาเสพติดในจังหวัดน่านและมีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายการค้ายาเสพติดข้ามชาติ ขณะที่นายชาญชัยเจ้าของบ้านยืนยันว่าเงินทั้งหมดเป็นเงินที่ได้มาจากการค้าขายเสื้อผ้าที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและประเทศมาเลเซียโดยทำกิจการดังกล่าวมานานกว่า หก ปีพร้อมอ้างถึงสาเหตุที่เก็บเงินสดไว้เป็นจำนวนมากเพราะเห็นว่ามูลค่าเงินสกุลมาเลเซียดีกว่าเงินสกุลไทยและพร้อมให้ความร่วมมือกับปปส.ในการตรวจสอบเส้นทางการเงินเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ปปส.ภาค ห้า ได้นำกำลังเข้าอายัดทรัพย์สินร้าน สี่คูณสี่ ประดับยนต์และบ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ดสามทับหนึ่ง หมู่บ้านสวนปาล์มตำบลในเวียงอำเภอเมืองน่านรวมถึงเงินในบัญชีจำนวน ห้าแสน บาทและรถบรรทุกอีกสองคันรวมมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาททั้งหมดเป็นทรัพย์สินของดาบตำรวจชลิยะรัชตะวงชัยหรือดาบหล่ออดีตชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรจังหวัดน่านผู้ต้องหารับจ้างลำเลียงเฮโรอีนจากชายแดนไทยพม่ามาส่งในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ทีนี้ทีนี้คำสั่งคำสั่งยึดอายัดทรัพย์สินเนี่ย มันก็จะยึดที่
ซึ่งเป็นเครือข่ายเดียวกันกับกลุ่มเล่าตา
ห้ามเคลื่อนย้าย
อย่างไรก็ตามปฏิบัติการนันทบุรีครั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้ปูพรมกระจายกำลังตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายที่คาดว่าจะเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดรวมทั้งสิ้น แปดสิบสาม จุดใช้กำลังพลปฏิบัติหน้าที่รวมมากกว่า สามร้อยหกสิบ นาย โดยปปส.ประเมินว่าสถานการณ์ยาเสพติดในจังหวัดน่านอยู่ในขั้นปานกลางและต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด ทีมข่าว เอ็น บี ที News Focus